I'm starving. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
I'm starving.
วันนี้ก็อยู่กับผมโนอาอีจีอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เหมือนกับคลิปอื่นๆเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตเจ้ากิจกรรมที่เข้ามาในวันที่ สิบนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนก็เห็นหน้าปกคลิปแล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นเจ้ากิจกรรมตัวไหนเดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับ เป็นชุด นี่เลยนะครับ เป็นชุด ZENITSU นะครับ ก็ ชุดสีเหลืองนะครับ ก็เจ้าชุดก็สามารถแยกได้เป็นสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นทรงผมนะครับ ชิ้นที่สองก็จะเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามก็จะเป็นกางเกง แล้วก็ชิ้นที่สี่ที่ผมชอบมากก็เป็น เซ็ตรองเท้านั่นเองนะครับ ก็ สำหรับ เจ้าเซตนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะ collab อีกไหม นะ หรือว่าจะเอากลับมาก็ไม่รู้นะ ก็อยากสุ่มเก็บไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยว่าวันนี้ผมจะหมดไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมมาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาสุ่มกันเลย เราจะไม่พูดพลาด พูดพร่ำทำเพลงกันนะ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มกันเลย let's go เดี๋ยวขออนุญาตแบบ สุ่ม ไวๆหน่อยนะ ก็ฝากคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้สนุกหรือว่าคอนเทนต์อาจจะไม่ค่อยแบบ perfect เท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว คลิปนี้ขอคนละไลค์คนละแชร์หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตเลือกของออกก่อนนะ เลือกของออกก็ ก็เอา เอาสองอันนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เริ่มต้นที่เก้าเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวัดดวงกันนะครับ ไปเก้าเพชรเริ่ม ขอ ต่อกันเลยนะครับ สิบเก้าเพชรนะครับ เราจะไม่รอนะครับ อ๋อได้ร่มมา สี่สิบเก้าเพชรนะครับ ไปจัดเลย อ๋อได้ผ้าปิดตา มาทำไมเนี่ย ฮัลโหล ผมว่าต้องเหมาตู้แล้วแหละ เกลือจัด เกลือจัดเลย เกลือมากนะครับ ก็ขอให้ได้ โอ้โห อย่างน้อยก็ได้ ยู เอ็ม พี มาเช่า สามร้อยเก้าสิบเก้า นะทุกคน โอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนี้ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย โอเค เปิดเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็สวมใส่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเค ผมก็จะไม่เอาท่าสุดท้ายนะครับ ท่าสุดท้ายผมรู้สึกว่ามันจะแพงไปนะครับ เป็นแค่ท่าเต้นนะครับ ผมขอไม่เอาแล้วกันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ หมดไปประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยเพชรนะฮะ โอ้โห เยอะอยู่นะฮะ ก็คลิปนี้ผมหมดไปหนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยเพชรนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปสุ่มก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะมีระยะเวลาเจ้ากิจกรรมก็ สิบหก วันนั่นเอง ก็นับต่อจากนี้ไปนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก หรือว่า ยี่สิบเจ็ด นี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจที่จะมาอัปเดตหรือว่ามาสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะฮะ คือถ้าผมสุ่มท่าทางไปต่อก็คือต้องได้ท่าทางแน่นอน แต่ว่าผมจะแลกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ผมไม่แลกดีกว่านะ กว่าจะเก็บเพชรมาจนถึงทุกวันนี้มันก็ ยากอยู่แล้วนะฮะ คือเราเอาไปเผากับท่าเต้นท่าเดียวนะ ทุกคนอาจจะมองว่าสวยนะครับ อยากเก็บไว้แบบนี้ แต่ว่าสำหรับผมมันเป็นแค่ท่าเต้นนะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ครับมันไม่ได้ช่วย อะไรให้ ฝีมือเราดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ
I'm starving.
แต่ว่าถ้าใครอยากสะสมก็สามารถเข้ามาเล่นเจ้ากิจกรรมตัวนี้แล้วก็สะสมได้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะทิ้งคำขอ ของผมให้ทุกคนนะครับ ก็ ฝากคนดูที่เข้ามาดูนะครับ ทั้งคนดูใหม่แล้วก็คนดูเก่านะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สิ่งสำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยๆกันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ที่ผมได้บอกว่าอยากได้ Subscribe ก็คือผมอยากผ่านไวๆนะครับ ก็ ยูทูบเบอร์ทุกคนก็อยากได้ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของเขานะครับ ผมก็ถึงแม้จะมีตังค์มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่สามารถเอาตังค์ไปซื้อยอด Subscribe ได้นอกจากที่คนดูจะให้ผมครับ ก็ไม่ได้มีมากมายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องกดนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเข้ามาอยู่ในวงการเดียวกันกับผมได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับคนดู รักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนได้
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ไม่ เยอะนะไม่ล้างตู้นะครับทุกคนโอเค
I'm starving.
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ